ทุกคนรู้ไหมว่าพี่จะพาไปไหน ติ๊กตักติ๊กตัก
เจอกันตรงนู้นเลยนะเดี๋ยวดูว่าหลังจากบ้าย
ไปกันแล้ว ทุกคนตอนนี้เราถึงแพแล้วนะคะ
ไอ้ดูพี่ฟาเดียดูทางนี้หน่อยดูโอ้หมอกนู่นสวยมากเลยดูตรงตอนนี้แพขยับแล้วครับทุกคนตื่นเต้นไหมพี่ฟาเดีย
ตื่นเต้น สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องฟินฟาแฟมิลี่เองนะคะเย้ วันนี้พี่ฟาเดียจะพาไป ทุกคนรู้ไหมว่าพี่จะพาไปไหน ติ๊กตักติ๊กตักพาไป krabi เองค่ะพาคนหนึ่ง ไป krabi
คือวันนี้พี่ฟินพี่ฟาเรียจะพาทุกคนไปเที่ยว krabi นะวันนี้เราอยู่กับช่วงฟินฟาพาเที่ยวนะครับเราอยู่ช่องฟินฟาพาเที่ยวเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไป
กับพี่ฟาเรียนะ แฟมิลี่
krabi กันนะครับเพราะว่ามีงานแต่งเนาะซึ่ง
Okay.
น้องได้แต่งงานเนาะ
น้องๆทุกคน
น้องรุซอนแต่งงานเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูที่งานแต่งที่ krabi นะครับที่ krabi ที่ไหนเอ่ยที่เราจะไปกันคือเกาะ
Okay.
เกาะลันตานะครับเดี๋ยวเรามาดูพี่ฟินว่าพี่ฟินนอนหรือยังเดี๋ยวเราไปดูพี่ฟินก่อนเดี๋ยวพี่ฟินอยู่ไหนอ่ะโอ้นี่พี่ฟินอยู่นี่โอเคเดี๋ยวเราจะไปเกาะลันตากันนะทุกคนและเดี๋ยวดูว่าระหว่างเดินทางมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเจอกันตรงนู้นเลยนะเดี๋ยวดูว่าหลังจากบาย
Okay.
ต้องตื่นเต้นด้วยไหม
เดี๋ยว
ทุกคนตอนนี้เราถึงแพแล้วนะคะพี่ฟีเอพี่ฟาเรียตื่นเต้นมากเลย
ตอนนี้เราขึ้นแพแล้วพี่ฟาเรียนะ ภาคโน้นที่เราเห็นนั่นคือนั่นน่าจะเป็นเกาะลันตานะพี่ฟาเรียนะ และที่ว่าซบบอกว่าเนี่ยสายไฟนี่คือของแท้เลยนะว่าเนี่ยสายไฟนี้วิ่งข้ามไปเกาะลันตา นะพี่ฟาเรียเนาะ ไอ้ดูพี่ฟาเรียดูทางนี้หน่อยดูเป็นนู่นพี่ฟาเรีย อย่าไปจับมันพี่ฟาเรียในรถเราพี่ฟาเรีย
นั่นที่มีหลังคา
อ๋อโน่นี่มีหลังคาเนาะ โอเคและตอนนี้เดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะว่าแพจะออกตอนไหนนะพี่ฟาเรียนะ
Okay.
กว้างไหมพี่ฟาเดียว่ากว้างไหม
ไม่นะก็อยู่
อย่าเดินไปเยอะตา เฮ้ เนี่ยแล้วมาตานี่ตา
แต่ยังไม่ได้ยิน
ค่ะ คือเราต้องบอกว่าเกาะลันตาก็ดูใหญ่มากเลยนะพี่ฟาเดียเนาะ ตอนนี้เราอยู่บนแพเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศตอนแพออกดีกว่าเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆรอแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวเราจะดูถ่ายตอนที่แพออกเนาะพี่ฟาเดียเนาะ
Okay.
แต่พี่จะ
นั่งไม่ได้พี่ฟาเดียฝนตกมันเปียกเมื่อกี้ ตอนนี้แพขยับแล้วครับทุกคนตื่นเต้นไหมพี่ฟาเรีย
ตื่นเต้น
เดี๋ยวทุกคนให้ทุกคนดูให้ทุกคนดูนี่ตอนนี้แพขยับแล้วนะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมโอ้โห โอ้ตื่นเต้นจังเลยตอนนี้ นี่ครั้งแรกนะที่เราจะไปเกาะลัน
ลันตา
โอ้ ย เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศตอนขี่แพนะทุกคนเนาะแล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าที่เที่ยวนี้ที่ลันตาไหนนะพี่ฟาเรียเมื่อกี้เขาบอกว่าที่เที่ยวที่ไหนเยอะนะที่บางนันบอกเมื่อกี้
ลันตาใหญ่
ลันตาใหญ่เหรอโอเคนี่เรามาดูกันนะครับทุกคน
Okay.
คนที่ไหนอะกาลันตาใหญ่ยัน
เราคนมัตลุงเลย
<laughs> มึงย่าเยอะมึงย่าท้ายแบบนี้น้องเซ็กซี่เหลือเกินตูนแดงยังเนาะ
ดูสิดูสิดับรถกันเนาะเอากุญแจมากัน
ทุกคนพี่ถึงใจมากเลยพี่ดีใจ
โอ้นู่นฟากโน้นนะพี่ฟาเรียที่เราจะต้องไปขึ้นนะตอนนี้เรือวิ่งมาอยู่สักพักแล้วยังอยู่โน่นเลยโอ้โหไกลมากเลยพี่ฟาเรียเนาะ เราต้องข้ามเนี่ยโอ้โหนี่มีแพสวนทางมาด้วยพี่ฟาเรีย โอ้ทุกคนดูสิมีแพสวนทางมาด้วยโอ้โหลำนั้นหัวถอกมาเลยหัวถอกมาเลย
เขากำลังปาก
โอ้นั่นน่าจะเป็นเรือสองลำเอามาประต่อกันไหมพี่ฟาเรียดูแต่เหมือนเรือสองลำเลยเนาะแล้วอยู่ด้านนี้อันนึงด้านนู้นอันนึงเนาะ
ใช่
โอ้เนาะ แล้วคนก็เยอะนะนี่แพลำใหญ่ในช่วงนี้นะพี่ฟาเรียเนาะ ไม่น่าเชื่อเลย โอเคเดี๋ยวเราไปถึงเกาะลันตากันเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่เกาะลันตาเลยพี่ฟาเรีย โอ้หมอกนู่นสวยมากเลยดูตรงเขาดูนู่นติดขี้เมฆเลยทุกคนครับโอ้โหป้าป้าอยากจะให้เห็นมากเลย นี่คือมันอยู่ในกล้องมันจะดูไกลเดี๋ยวป้าป้าจะดึงมาให้ดูนิดนึงปั๊บเอาไปไหนครับทุกคนสวยมากเลยนะแล้วตอนนี้เราจะมาถึงนี่ถึงอันดับแรกเขาบอกเป็นเกาะลันตาน้อยทุกคน เดี๋ยวป้าป้าจะไปดูก่อนเนาะว่าลันตาน้อยมีอะไรที่เที่ยวมั่งเนาะแล้วเดี๋ยวเสร็จจากลันตาน้อยเราจะไปลันตาใหญ่กันต่อ คืนนี้เราจะนอนนี่นะครับ เราจะบอกว่าฟีนฟาพาเที่ยววันนี้ทุกคนจะเป็นยังไงกันบ้างนี่ทีมงานของฟีนฟานะครับทุกคน ตอนนี้พี่ฟีนยังหลับอยู่นะครับ ตื่นแล้วนะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่า โอ้นี่คือสะพานที่เราจะไปลันตาใหญ่เนาะพี่ฟา ถ่ายรูปเลยนะครับทุกคนแต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นแพนะ
แล้วก็สร้างสะพาน โอ้ตรงนี้เนาะ กระโดดกระโดดกระโดด อ๋อเนี่ยสะพานอันนี้มอเตอร์ไซค์เลยเนาะเดี๋ยวปลาอ๋อนี่สะพานสะพานนะครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะลันตาใหญ่กันนะคะบ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึง รีสอร์ทกันแล้ว
น่าเจอรีสอร์ทแล้วนะ
นี่นะคะ ชื่อรีสอร์ทนี่นะคะ บ้านสวนริมคลองนะทุกคนบรรยากาศดีมากทุกคนมีอาหารเช้าให้ด้วย โอเคทุกคนเราก็มาทำการเช็คอินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวิทุกคนนี่ตรงนี้สระน้ำนี่ทุกคน เราได้มีการดู สถานที่แล้ว
ว้า ว
นี่นะคะข้างในนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะไม่เห็น
อยากเล่นฮะ
หน้าไอ้มันไม่เห็นนะทุกคน มันไม่เห็น
นะ
เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ห้องกันแล้วก็ไปทัวร์
เรามาเล่แล้วนี่มันมาทำเราแล้วนะเดี๋ยวจะรถ่
สถานที ด้วย
น่าจะแท็กซี่เลยบางนะ
ไปกันเลย